สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บอลฟักครับกับเกม Counter Strike Global Offensive ครับหรือว่า Csgo นั่นเองครับผมต้อนรับการมานะครับผมของ CS2 หรือว่า Counter Strike 2 นั่นเองครับผมเดี๋ยววันนี้ครับเราลองมาดูเชิงของเราซิว่าหลังจากที่ไม่ได้เล่นไปนานเนี่ยวันนี้ comeback กลับมากับ Counter Strike จะเป็นอย่างไร ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าแมตช์ล่าสุดที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ยใน Counter Strike นี่ครับนานแค่ไหนไม่รู้แต่บอกได้เลยว่าตอนนี้ดูย้อนหลังไม่ได้ครับว่าเล่นครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ว่าไกลจัดนะทุกคน <laughs> นั่นหมายความว่าบอกได้เลยว่าครั้งล่าสุดที่ผมเล่นเนี่ยประมาณปีกว่าแล้ว Counter Strike นะครับเอาละเดี๋ยวเราไปวอร์มมือกันก่อนทุกคนไม่ได้เล่นมานานมากนี่เป็นครั้งแรกในรอบเป็นปีเลยนะและเดี๋ยวเราไปลุยกันก่อนครับทุกคนกับด่านดีดัสด่านในตำนานของ Counter Strike กันทุกคนจัดไปครับอะไรครับผมแมตช์แรก ในรอบหลายเดือนเรียกว่าเกือบปีก็ว่าได้ครับอ่ะเสียงปืนมาแล้วครับเลือกเป็นโจรดีกว่า อุ้ยมาถึงโอ้ยเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหมาถึงก็โดนรับน้องเลยโดนบอดยิงด้วยเหลือเชื่อนะโอเค AK ต้องมาแล้วจังหวะนี้ ใช้เวลานานหน่อยกว่าจะฆ่าได้แต่ละตัว แต่ <laughs> ก็ยังฆ่าได้อยู่เราต้องเก็บเสียงแบบมีชั้นเชิงทุกคนเราจะเดินแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้ว โอเค นี่ขนาด deathmatch ยังตึงขนาดนี้ถ้าเล่น rank จะเหลืออะไรนี่ <laughs> ยิงไก่นี่ไงยังแม่นไก่ยังแม่นอยู่เหมือนเดิมเฮ้ยเฮ้ยด้านบนมา โอ้โหแม่นเกิน <laughs> พวกมึงนี่ มึงกินอะไรกันเข้ามาเนี่ย ลูกซองอย่างนั้นเหรอ บุ้ม บุ้มเข้าให้มาดิหัวแตกนะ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  <laughs> อีกตัวหนึ่งอยู่นี้เกิดใหม่เกิดใหม่ เกิดใหม่ นี่ไงมองไม่เห็นเฮ้ยอยู่ข้างหลังโอ้โหโอ้โหแล้วดูเต็มเลยชิบหายแล้วไงทุกคน อุ้ยหัวแตกไปหนึ่งดอกกูโคตรคมคมจัด ผมว่าล่อมาระยะใกล้ๆไม่มาวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้นี่ก็แม่นเกินโอ้โหระยะอย่างไกล โอ้ระยะมันไกลเกินไป ไม่ตาย เฮ้ยอันเน่ยืนทำไร เฮ้ย ปึ๊บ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 นี่ยิงหลังอุ้ยอุ้ยว้า โดนยิงอีกโอ้โดนหล่อยไม่พัก ผมเชื่อว่าต้องมีคนหลงเข้ามามั้งแหละไม่ซ้ายก็ขวา ทางซ้ายน่าจะไม่มีเพื่อนเราอยู่ ทางขวาเป็นไปได้อยู่ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงใช้เวลานานหน่อยแต่ก็ตายนะ โอเค นางฟังเสียงแบบติ่มๆมาทุกคนผมว่านี่คือ อาจจะเป็น สไตล์ของเรา เคลื่อนพลเอ้ยเอ้ยโอ้ยนี่ไงบอกแล้วอีกตัวหนึ่ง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 มาดิ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง <laughs> นี่แหละทางของเรา อีกตัวหนึ่งไหม เฮ้ยผมว่าตรงนี้แหละคือที่ของเราอีกตัวหนึ่งนี่ไงระยะใกล้ระยะใกล้นี่ เรียบร้อย เราเป็น last kill ด้วยนะ เราได้ warm 1เกมทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อแบบจริงจังละ เมื่อกี้เราเล่น Dust 2 ใช่ปะแต่ว่าเล่นเป็น casual พอนะถ้าเกิดเล่น rank เดี๋ยวหัวมันจะร้อนเกินไป <laughs> ถ้ามีทีมก็ได้อยู่แต่ตอนนี้เรามาโซโล่ดูซิว่า casual เราจะไหวไหมผมว่าน่าจะไหวอยู่ เอาล่ะ match ready แบบรวดเร็ว <laughs> มาใน map ของ map อะไรวะเนี่ยชื่อ map อะไรเนี่ย เอาล่ะตอนนี้เราอยู่กับ map Inferno ครับทุกคน เป็น map ที่ค่อนข้างแคบนะผมว่าลูกซองได้เปรียบ แต่ว่าเราเอา Desert Eagle มาก่อนเลยมา โอ้ยเอาฟันกันเองซะแล้ว <laughs> เราไปขวาทุกคนเราไปขวา แล้วก็ย่อง เบาๆอุ้ยตรงกลางตรงกลางใส่กันแล้ว ผมว่าอพาร์ตเมนต์นี้มีหนึ่งตัวนะมันน่าจะย่องอยู่เราไปกับเพื่อนดีกว่า เฮ้ยอุ้ยเพื่อนยิงหัวไปหนึ่งดอกเอาเรื่องจัด ผมไปทางนี้ดีกว่าอุ้ย อุ้ยเพื่อนเราเอาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยแต่ตรงนี้ผมว่าลงแล้วอันตรายแน่นอน เฮ้ยเพื่อนเข้า site แล้วว่ะ ยังเก่งเก่งเฉยเลย ชี้หายแล้ว เหลือแค่สองเฉยเลย ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ นี่ไง นัดเดียวรู้เรื่อง เฮ้ยมีคนฟันอะไรอ่ะ เอาเรื่องไอ้พวกนี้ โอ้โหแล้วตายหมดเลยกูคนเดียว เจริญละ อุ้ยเราไปเห็นเราได้ไง นี่ไง โดนไปหนึ่งดอก โอ้โหมันเยอะเกินทำไมก็ตายกันเร็วเกิน เฮ้ย ผมพยายามสุดๆแล้วทุกคน <laughs> ตาแรกพยายามสุดแล้วตานี้ eco ดีกว่า ซื้อ Desert เหมือนเดิม ปีอพาร์ตเมนต์อุ้ยแล้วโดนเปิดหัวไปแล้วเพื่อนกูหัวแตกเลย เฮ้ยเราเข้ากลางดีปะแอบหลอยแอบหลอย อุ้ยมันแฟดมาเกือบแตก โอ้โหโดนแฟดไปพักเลยขาวจั๊วเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงจังหวะโฉบจังหวะโฉบบอกเลย นิ่งๆก่อน แล้วลืมเก็บปืนด้วย อ้าวเก็บปืนไง โอเคมาอุ้ย นี่โอ้โหแล้วคือจังหวะเก็บปืนไงเพื่อนอย่างสวยเฮ้ยมันเหลือตัวเดียว <laughs> เรียบร้อย น่าจะรอดทำไมซวยซ้ำซวยซ้อนงี้ เอาว่ะเพื่อนเราก็ save เหมือนกันนะเพื่อนเราก็ save เหมือนกันนะแต่ว่าM4 มันได้อยู่แล้วเขาปืนพกไง ขอ AK อีกรอบนึง ถ้าเกิดยิงไม่ได้เนี่ยบอกเลยว่าจะต้องเปลี่ยนปืนละ ไปที่เดิมนะทุกคนเราไก่กิจ combo กัน ผมว่าคู่เราไก่กิจมันใช้ได้อยู่ มี smoke ด้วยว่ะ นี่ไง ตายปะวะเอ้ยตายอยู่ยิงทะลุ smoke มั่วซั่วไปหมดได้อยู่นะ อุ้ยแถบยิงแถบยิงแถบยิงเจ็บอยู่นะ อุ้ยเจ็บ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  เพื่อนออกไหมเพื่อนออกแล้วก็ออกอ่ะเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิสองบอกนะสองบอกนะมึงกล้าเปล่า มึงกล้าหรือเปล่า <laughs> เรียบร้อย โอ้โห ดุกดิกจริงๆ แม่ระยะไกลเราสู้ไม่ได้ถ้าใกล้ๆผมว่าเราไหวอยู่นะ เรียบร้อย 2-1 ใสๆบอกอุ้ยไม่ใสนะ เลือดเหลือ12กับ10บอกเลยว่าใสๆ อุ้ยมาแล้วได้ยินเสียงแล้วเพื่อนได้ยินเสียงแล้ว อยู่ใน site คู่เลย เอาล่ะทุกคนลุ้นจัด win นี้ ใน site คู่นะ และเป็นงานหรือเปล่าโอ้ smoke มั่วไปแล้วไม่เป็นงานเท่าไหร่ ปิดไปแล้วไม่เช็คไม่เช็คโดนนะไม่เช็คก็โดนเรียบร้อย <laughs> โอเค smoke ปิด smoke ปิดแบบเป็นงาน เดี๋ยวเราไหลทุกคนเราไหลไปแซะมัน ได้ปะวะ สุ่มเสี่ยงมากเลยเนี่ย <laughs> คิดเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> อันไอ้อุ้ยเกือบเก็บ3โอ้โหไม่คิดว่ามันจะมาแบบแพ็ค มาแบบปาท่องโก๋แพ็คคู่ <laughs> อะโธ่ไอเราไม่คิดว่ามันจะมาแบบนั้นไง ดับไฟครับดับไฟ ข้างบนมีนะข้างบนมีนะเพื่อนข้างบนมีนะ โอ้โหดูการสวนลูกนี้ อย่างสูตรอย่างสูตร โอ้มั่วซั่วแต่ก็ได้อยู่ เฮ้ยมีเอลอยู่นี่ตัวนึง เอา โอ้โหแล้วเมื่อกี้กูทำไมเพื่อนโอ้ทำกูหลอนล้นไปหมด <laughs> โอ้ยเวทเอ้ย ไปละรวมดีกว่า ยิงทำไม เอา แล้วกู มึงกับกูนะกู report แม่งเลย นี่ไงตายห่าเลยยิงเล่นไง <laughs> เอาแหละบอมมีความฉลาด300 IQ ทุกคนมา site A แต่ว่าไอ้นี่เล่น site B อยู่คนเดียวเดี๋ยวรีบไปเติมทุกคนแต่ว่าไอ้นี่มาก่อนแล้วโอ้โหเลือด7เอา ยิงทะลุแบบเฟี้ยวๆโอ้ยเพื่อนเราเอาเรื่องว่ะ แต่แป๊บนึงนะ มันชื่ออะไรเนี่ย เดซี่7มึงยิงกูทำไมเมื่อกี้ <laughs> ทำกูหลอนลนไปหมดไอ้เวน ผมว่าเราต้องเคลื่อนพลแบบรวดเร็วใช้ปืนกลเบาน่าจะดีที่สุด โอ้ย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 แผนอะไรวะเนี่ยปกติไม่เคยเจอเฮ้ยมันรัดเร็วว่ะ <laughs> โอ้โหมึงเล่นอย่างนี้เลยอ่ะ มึงไม่ทันตั้งตัวไงไม่ทันตั้งตัวไง <laughs> หมายถึงผมเนี่ยไม่ทันตั้งตัว ผมว่าเราต้องสร้างปรากฏการณ์นะทุกคนเดี๋ยวมันต้องรัดมาอีกแน่นอนเลยเพราะว่ามันไม่มีตังค์นะทุกคน เอ้ามันไม่มาวะรอบเนี้ยไอ้ที่กูซื้อ sniper มามึงไม่มาวะเมื่อกี้กูถือปืนกลมึงงัดหน้ากูไม่พัก ไอ้ห่าพวกนี้ เดาใจมึงยากจริงๆเอ้ย เกือบไปเมื่อกี้โอ้โหจังหวะถอน scope แล้วรู้เรื่องเลยมันหนีได้เลยโอ้เมื่อกี้ตัวเบ้อเร่อเลยฮะ เฮ้ยเพื่อนเราโถมเอว่ะแต่ว่ามันเนียนรอบนี้ตำรวจมันเริ่มเป็นงานแล้วอุ้ยหัวหนึ่งหัวสองหัว เอาแล้วกูบอกแล้วตำรวจมันมีบัฟไอ้นี่เหงาเลยอยู่คนเดียวติ๋ม <laughs> โอ้โห หันไปหันมาแบบเลิกลักเพื่อนกูไปไหนหมดวะ <laughs> เรียบร้อย โอ้แล้วเหลืออย่างเยอะเป็นกองทัพเวียดนามดูดิ โอ้เท่าไหร่เนี่ย6-2นะทุกคน <laughs> ถ้าแพ้นี่ไอ้6-1ไม่ต้องพูดไงก็ชนะ นี่มาแล้วตำรวจผู้เป็นฮีโร่โดนแซะหน้าไปทีแล้วจบ เย้ โอ้เป็นการ comeback กลับมาในรอบปีไม่มีติดอะไรกับเขาเลยเนี่ยโอ้โหอย่างเศร้า เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ติ๊กเกอร์ว่าจอห์นบอส <laughs> เรียบร้อย ลุยกันต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> อีกสักหนึ่งเกมติดลมกับมิราจ map นี้ map ดีมีคุณภาพเป็นตำรวจก่อนแล้วกันเป็นฝ่ายตั้งก่อนผมว่าได้เปรียบกว่า เอาละเป็นฝั่งกันก่อนตำรวจ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรเอ้ยฝั่งนู้นเขายังไม่ครบเลยนะโอ้แต่ว่าเราน่าจะชนะได้อยู่ <laughs> ใช้โอกาสนี้แหละได้เปรียบเอาชนะโจรฝั่งตรงข้ามไม่ได้ ยิงทะลุ smoke ไปหนึ่งทีแบบฟอร์มเซียน อ่ะแล้วมันโถม A นั่นนะอ่ะโถม A นั่นนะเอาไอเดซี่เอาไอเวนนี่เอง <laughs> ที่มันยิงเราเอาเจอกันกูอยากเจอมึงมานานแล้ว อุ้ยตรงกลางไอเดซี่เหรอไอเดสอุ้ย เอาไอเดซี่โอ้โหเราโฟกัสกับไอเดซี่เกินไปเลยว่าตรงกลางอ่ะ โอ้มันรอบกัดหลังๆเราทุกคนโอ้โห ไปโฟกัสไก่เดซี่เกินไปแบบใจจะจ้องจะล้างแค้นไง <laughs> เรียบร้อย ชนะได้ไม่ยาก เอาล่ะผมบอกเลยว่าตานี้ไม่ได้โฟกัสแชมป์ไม่ได้โฟกัสยิงเยอะโฟกัสยิงไอเดซี่เจอเมื่อไหร่ผมกับเดซี่ต้องมีเรื่องต้องคุยกัน <laughs> หมั่นไส้มาขอเป็ดแบบ SG แบบจิกแบบหัวแตกดูซิว่าจะโดนหรือเปล่า มาปะออกมาปะ นี่ไงหัวแตกไปดิไอดีม อย่ามาฝันตรงนี้ไม่ใช่ที่นอนอีกตัวปะเอ้ยอีกตัวไม่มาว่ะไม่โดน อ่ะละมันปิด smoke แล้วมันรู้ว่าเรามีของนะทุกคน <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดใส่ด้วยแต่ว่าเพื่อนเราช่วยไว้ทัน ด้านบนมีไหม เราดูด้านบนเพื่อนดูด้านล่าง แล้วก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจน อ้าวเงียบเฉย <laughs> อยู่ดีเกมตึงเหลือ2ตัวแล้ว เดี๋ยวผมเปิดให้ ตรงนี้ไม่น่ามีนะมันน่าจะโยกแล้วเพราะว่ามันเหลือ2คน น่าจะโถมบีเพราะมันมีบอมอ่ะ เฮ้ยมีคนติ๊กตรงกลาง เอาแล้ว เฮ้ยมันเข้า site A ว่ะเฮ้ย นี่ไง <laughs> <laughs> เฮ้ยผมว่าเราได้ว่ะผมว่าหรือว่าเราคือ sniper elite ในตำนาน ได้อยู่นะเอาระเบิดไปด้วยไป ว่าต้องระวังนะทุกคนมันอาจจะโถมได้เพราะว่ามันเห็นเรา นี่ไงระเบิดไปดอก เต็มข้อมีปะ มันกระโดดนะมันกระโดดเช็ค ออกปะ ผมว่าต้องปิดบนก่อนเดี๋ยวบนออกมายิงเรา อุ้ย ทุกคนเห็นหัวไหมหัวหลิมๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันกะจะวัดกับเราอีกแล้วไอ้นี่มันกะจะวัดกับเราหรือ ยากหน่อยนะเพื่อนนะ เฮ้ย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 นั่นบ้านกูหรือบ้านมึงนะมันมาไงอะโอ้โหมันไหลมาจาก site B เหลือเชื่อโอ้โห เมื่อบ้านของคุณไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเพื่อนยืนอยู่มากมายแต่ไม่ได้ทำให้เราปลอดภัยขึ้นนะทุกคน เอาล่ะปะ ไม่น่ามีนะ นี่ไงเอาบอทโอเค <laughs> ไม่ได้ดีใจเท่าไหร่ เฮ้ยเจอแล้วโอ้โหหลุดโฟกัส เอาว่ะ เอาแต่มันเดินแบบไม่คิดชีวิตเลยเหลือจะเชื่อไอเดซี่อีกแล้วโอ้โหผมว่าเราเสียเชิงไอเดซี่2รอบแล้วนะ โอ้โหเราไปกังวลข้างบนเกินไปไอเดซี่มันเลยมีโอกาสปิดชีพเรา ผมว่านะไอเดซี่มันเอาอีกแล้ว เชื่อปะผมว่าแม่งโถม A เพราะเมื่อกี้มันไป B กับกลางไม่สำเร็จครับทุกคนมันต้องกลับมาทางเดิม นี่แฟตสูตรแฟตสูตรออกมาแล้วเรียบร้อยหนึ่ง เรียบร้อยโดน combo งงกันดิงงกันไปดอก <laughs> อ่ะแล้วบอมตกด้วยเมื่อกี้แฟตสูตร ต้องอ๋อไม่ใช่ว่ะหูหลอนหูหลอน <laughs> นี่ไอ้ศพเดซี่ศพแบบไหนอะ โอ้ 7-0ว่ะทุกคนมันชิลเกินไปว่ะนี่เป็นการล้างแค้นไอเดซี่ แล้ว match point แล้วด้วยนะทุกคนจบอันนี้ก็คือชนะแล้วนะโอ้โหเกมนี้ง่ายเกิน เกมศูนย์ปะเนี่ยดูทรงแล้วค่อนข้างจะเกมศูนย์ แฟตขึ้นบน เฮ้ย ติดแฟตแล้วด้วยเหรอ เฮ้ยมีคนโดนไฟแล้ว อ๋อมันเป็นบอทหมดแล้ว ไอเดซี่ยังอยู่ไหมเนี่ยเอ้า อยู่ site B แล้วเด้อเอาแล้วไอ้โอ๊ย ใครยิงอ่ะ เฮ้ยข้างหลังมีตัวหนึ่ง ไอเดซี่ มึงคุมบอทมาใช่ไหม <laughs> เรียบร้อย เรายิงเดซี่คือได้แล้วทุกคน <laughs> จบกันไปแบบชิวๆ 8-0 ถือว่าเป็นการกลับมาเล่นที่สนุกสนานนะทุกคนคิดถึงบรรยากาศแบบนี้แบบมากๆทุกคนไม่ได้กลับมาเล่นนานจัดๆแล้วสำหรับ Csgo รอได้เลยคอนเทนต์ Csgo น่าจะออกมาเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมี Counter 2 ออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปลุยกันครับใน Counter Strike 2 นะทุกคนนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครสนุกใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน Csgo พาเพลินใน part หน้าทุกคนจัดไปครับ